โครงการ Chic to Share นะครับก็จะเป็นโครงการระดมทุนเพื่อบริจาคเข้ากับมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์นะครับโดยการที่ระดมทุนนี้เพื่อไปเป็นค่าใช้จ่ายการรักษาสำหรับผู้ป่วยยากไร้โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับซึ่งผมก็ ยินดีที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานนี้เพราะผม เราดูแลเรื่องสุขภาพอยู่แล้วแล้วเราเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องสุขภาพสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆคนเราเนี่ยจะป่วย <coughs> จากอาหารการกินต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะประเทศไทยเราเป็นถือว่าเป็นประเทศอันดับต้นๆเลย
อือฮึ
ที่จะมีผู้ป่วยมะเร็งใช่ไหมครับและการรักษาสำหรับผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยอย่างที่เรารู้คือค่าใช้จ่ายสูง <coughs> ใช่ไหมครับค่าใช้จ่ายสูงมากๆแล้วก็ในวันนี้เนี่ยคือในโครงการของ
อืม อืม
Chic to Share เนี่ยก็เป็นการบอกต่อวันนี้ผมขออนุญาตบอกบุญต่อใช่ไหมครับสำหรับใครที่อยากจะร่วมบุญใช่ไหมครับก็จะมีของที่ระลึกที่เราสามารถนำไปใช้งานก็ได้หรือเราสามารถนำไปสะสมก็ได้โดยที่เป็นของที่ระลึกออกแบบโดยศิลปินใช่ไหมครับซึ่งมี ลวดลายที่ที่ที่น่ารักแล้วก็สวยงามและ <coughs> สิ่งที่สำคัญผมเชื่อว่าการบริจาคเนี่ยสมัยนี้คนไทยเราอยากร่วมบริจาคเยอะแต่เราอยากหาช่องทางที่บริจาคแล้วเรามั่นใจได้ว่าถูกต้องและมั่นใจได้ว่าจะจะจะถึงมือจริงๆทางจีนก็ ก็ก็คุยกัน เรียกว่าอาจจะต้องรอโควิดให้ผ่านไปก็ได้เพราะทางจีนเองช่วงนี้ก็เขาเองก็ค่อนข้างต้องต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเดินทางมันค่อนข้างลำบากใช่ไหมครับ <coughs> แต่อย่างการคุยก็ยังมีการคุยกันอยู่ตลอดสมมติว่าเอ่อสถานการณ์โควิดเบาบางลงก็อาจจะมีการเดินทางไปได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้ก็คงจะต้องต้องต้องค่อนข้างระมัดระวังกันนิดนึงครับ
อืม
คือโปรเจกต์นี้ไม่ถึงขั้นว่าหยุดหรือระงับหรือล้มเลยยังมีการต่อเนื่องมีการยังประสานต่อ
ยังยังครับเพราะว่าเรื่อง เรื่องที่ถ่ายไปก็จบไปแล้วเรียบร้อยก็ทางจีนก็ on air เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าอันนั้นคือจบเป็นงานงานไปแล้ว
อืม
ส่วนงาน ใหม่ก็คงต้องรอดูว่าหลังจากโควิดผ่านไปแล้ว
อ่า
มันจะมีอะไรที่สามารถเหมาะสมกับในช่วงสถานการณ์นั้นๆได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าตอนนี้พี่อ้ำยังไม่มีละครอะไรค้างกับฝั่งนู้นหรืองานค้างอยู่ใช่ไหม
หรือว่าเบรกไว้ก่อน
ไม่มีครับ <coughs> ใช่ก็จะมีงานหนึ่งที่เรา
อืม
กำลัง set up ขึ้นมาอยู่แล้วครับก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เรา
อืม
ดำ <coughs> เนินการเริ่มต้นขึ้นมาคราวนี้ก็ เพิ่งเริ่มดำเนินการต่อได้หลังโควิดเนี่ยแต่จะดูว่าพอเสร็จเป็นรูปเป็นร่างอาจจะติดต่อทางฝั่งจีนฝั่งอื่นๆไหมเพราะเราตั้งใจอยากจะให้คอนเทนต์เนี้ยทางต่างชาติหรือคนที่อยู่เมืองจีนหรือที่ต่างๆเขาได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้มันจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ยังไงไหมคะพี่
<coughs> ถามว่าใหญ่ไหมก็คือเป็นโปรเจกต์เรื่องเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและก็เราใช้แอคชั่น ของไทยเราที่เป็นเกี่ยวกับเอกลักษณ์ของไทยเราเนี่ยในการเล่าเรื่องอะไรเงี้ยครับต้องบอกว่า เราเป็นคนออกกำลังกายเมื่อก่อนเรามีจุดด้อยคือขา ใช่ไหมครับคือเป็นคนโครงสร้างเนี่ยขาขาเล็กใช่ไหมครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะปรับเปลี่ยนของเราเองเราอยาก challenge กับตัวเราเอง
อืม
เพราะการเล่นกล้ามเนื้อขามันมันคนไม่ค่อยชอบเล่นหรอกเพราะมันหนักแล้วมันเหนื่อยมันเจ็บ
เออๆ อืม
เราก็พยายามทำของเราก้มหน้าก้มตาทำไปวันหนึ่งก็ไม่รู้สึกอะไรหรอก แล้ววันหนึ่งเรารู้สึกแบบ <coughs> ช่วงออกกำลังกายที่บ้านอ่ะ มันร้อนมากเลย ใส่ขายาวแล้วมันแบบ
อือๆ
เออไม่ใช่พัดลมเปิดให้หมา
อ๋อ
พี่นัทเปิดพัดลมให้หมากลัวหมาร้อนพี่ก็ต้องออกกำลังกายแบบเหงื่อตกๆไปใช่ไหมก็แบบถกกางเกงแล้วไงมันก็เลยใส่ขาสั้นมันก็สบายอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออๆ ค่ะ อา
พอเราใส่ขาสั้นมันก็เห็นพัฒนาการของว่าเฮ้ยการที่เราสะสมออกกำลังกายมาเนี่ยมันทำให้ กล้ามเนื้อขามันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเออ
เขินไหมคะคนมองแบบเป้าเราขนาดนี้ค่ะ
ก็มองที่กล้ามข้างบนสิครับ
อา
ข้างบนพี่ก็มีให้มองนะครับ
อา
ครับอะไรอย่างเงี้ย
เจอไหมเจอโดน request ไหมคะพี่อ้ำ ว่าแบบว่าออกกำลังกายแบบนี้บ่อย ๆ อะไรเงี้ย
ก็ก็มีครับคือตอนนี้รู้สึกเหมือนตอนเล่นละครนะถอดเสื้อก็
อือ ๆ
เราก็จะแบบมองกันช่วงบนใช่ไหมครับตอนนี้เกงสั้นก็จะมองกันช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเออมันก็ถ้ามีความสุขได้ก็โอเคครับ
อา อา อา
ครับ
ตอบ มอบความสุขให้ประชาชนเนาะ
ใช่ครับคือจริงๆมันก็คือเรามองว่ามันมันไม่ได้มีอะไรที่มันไอ้นี่ไงชุดออกกำลังกายชุดวิ่งชุดอะไรพวกเนี้ย
อา อาๆ ๆ
แต่ว่าคนอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นเราใส่ขาสั้นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
พี่นัทว่าไงบ้างคะ
อา
พี่นัทก็ก็ก็บอกว่าขาสั้นกว่าฉันอีกขาขาวกว่าฉันอีกอะไรอย่างเงี้ย <coughs>
เออ
แซวไป
เออแซวไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อาโอ
เขาบอกว่าการเล่นกล้ามของเรานี่มันมีปัญหากับการใส่เสื้อผ้าเหมือนกันเพราะมันใหญ่เกิน
ไม่มีหรอกครับก็แค่บางทีตะเข็บแตกกระดุมติดไม่ถึงบ้าง
<laughs> อ๋อ
เสื้อเก่าๆที่ต้องโละให้คนอื่นใส่บ้างอะไรเงี้ยครับ
เอออันนี้น่าจะเรียกว่ามีนะคะพี่
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ เออ
แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับพี่แต่ปัญหาใหญ่สำหรับพี่นัท
อ๋อเพราะว่า
<coughs>
เสื้อผ้าต้องเปลี่ยน
มันต้องตัดใหม่เลยไหมคะ
เขาก็จะบ่นบ้างอ่ะบางทีเขาก็แบบเออเสื้อมันเล็กไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
หรือบางทีแขนพี่ไปจับเขาเขาบอกเขาหนัก <coughs> เราก็เอ๊ะมันก็ไม่หนักนะเราก็รู้สึกว่ามันมันก็ธรรมดาเขาบอกเหมือนแบบเหมือนโดนผีอำอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ อืม <chuckles> เออ
พลาดพลาดอยู่คือไม่ได้พลาดนานแค่แตะทีนึงเขาจะหยิบแขนออกอะไรเงี้ย <coughs> เราก็เลยรู้สึกเอ๊ะแล้วความสวีทมันจะเกิดกันที่ตรงไหน
เออ ๆ ๆ อา
เอ อจับตัวก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เหมือนแบบอืม <coughs> ครับ
อาๆ เรียกว่ากล้าม กล้ามเป็นอุปสรรคเรื่องสัมพันธ์รัก
ก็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 นิดนึงก็นิดนึง
อา
แล้วอย่างนี้เราต้องเพลาๆไหมอะพี่
เออลดกล้ามไหมคะ เพื่อให้คุณภรรยาจะได้วางกับคุณภรรยาได้นานขึ้น
คือจริงๆนี่ก็ลดแล้วนะคือเวลาออกกำลังกายนะครับผมจะเล่นกีฬาที่มันค่อนข้างหลากหลายวิ่งบ้าง
อืม
เตะฟุตบอลบ้างต่อยมวยได้คือเราไม่ได้เน้นเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้ออย่างเดียวเน้นเรื่องของ
อือๆ
<coughs> ความแข็งแรงในด้านอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
แต่ก็พี่ว่าต้องไปเร่งคุณนัทให้ขึ้นมาดีกว่าเออ
เออๆ ให้เขาสามารถรับน้ำหนักเราได้
ใช่ทำไมเราต้องถอยลงไปใช่ไหมครับก็ต้องก้าวขึ้นมาสิครับ
เออ